TOYOTA FORTUNER ปี ศูนย์ห้า ตัว V สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ เครื่อง ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ ครับ สีสันรอบคันสวยครับ จัดทรงใส่แม็กออฟรถตรงรุ่นเลยครับ ยางยังดีครับ ปี ยี่สิบ สีสันรับตัวเงาๆเลยครับ ภาษี หกหก นะครับ เล่มพร้อม เอกสารครบ มีประกันชั้นสามให้ด้วย ภายในเบาะหนัง สวยสะอาดไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงานครับ คอนโซลลายไม้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้หนาวๆ เกียร์โฟร์ใช้ได้ปกตินะครับ รถทรงดีสีสวยครับ ภายในสวยครับ ไม่โทรมครับ หล่อๆเลยครับ ประมาณนี้เลย บอดี้หน้าท้ายสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม สีรอบคันสวยเลยนะครับ ทรงหล่อๆ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด นิ่มๆนะครับ สตาร์ท เลขไมล์สองแสนสี่นะครับ มีกล่องให้ด้วยครับ อ่า ประมาณนี้เลย หล่อๆเลยนะฮะ สาย เอส ยู วี ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ บอกเลยคุ้มๆ เอาไปขับใช้งานได้เลย รถกำนันแถวบ้านผมครับ ขายต่อมาให้ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมปาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ หล่อๆลุยๆเลยครับ รับรองได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ หล่อจริงครับ ขับดีมาก เท่ๆ